ในอดีตจังหวัดน่านถือว่าเป็นเมืองปิดที่ไม่ค่อยมีคนภายนอกเข้าออกพลุกพล่าน แต่มาถึงวันนี้น่านกำลังจะเป็นเมืองที่เปิดรับนักท่องเที่ยวจากภายนอกเข้ามาท่องศิลปะวัฒนธรรมแบบฉบับของคนเมืองน่าน อันเป็นแบบล้านนาที่ไม่เหมือนบ้านเมืองอื่น การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมถือเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์และจุดเด่นของจังหวัดน่านไปแล้ว จะพบเห็นจากจิตรกรรมฝาผนัง วัดวาอาราม บ้านเรือน หรือแม้แต่ผ้าทอลายน้ำไหลของคนเมืองน่าน ที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและงดงาม
ถ้าเรามาดูจุดแข็งของน่านปั๊บน่านหนึ่งมีเมืองเก่า เป็นเมืองเก่าที่มีชีวิต เมืองเก่าที่ไม่ใช่ซากโบราณสถาน เมื่อความเป็นเมืองเก่าที่มีชีวิตปั๊บเนี่ยเราใช้งานเมืองเก่าอยู่ เราใช้วัดนั้นอยู่ เราใช้บ้านเก่าอยู่ เราใช้วิถีเก่าอยู่ ผสมผสานอยู่ แต่เราปฏิเสธการพัฒนาไม่ได้ การแก้ไขการปรับปรุงการซ่อมแซม นี่ถ้าเกิดเราไม่มีองค์ความรู้ในการพัฒนา ฐานเมืองเก่าของเราไว้นะฮะสุดท้ายเนี่ย ความรู้ไม่มี หรือเราแห่ไปกับเรื่องสถาปัตยกรรมใหม่ เราต้องการความสะดวกสบายใหม่ เราอาจจะเปลี่ยนโครงสร้างบ้านไป เปลี่ยนวิถีชีวิตไป แสวงหาสู่ความสบายไปพอแสวงหาความสู่ความสบายปั๊บเนี่ย สิ่งที่เป็นรากเหง้าเป็นตัวตนเราหายไป ความเป็นเมืองเก่าหายไป จุดขายหายไป แล้วถามว่าใครจะมาอีก สิ่งเหล่านี้ก็คือการทำลายตัวเอง
เมื่อความเจริญต่างๆได้ย่างกรายเข้ามาในเมืองน่าน หลายสิ่งหลายอย่างย่อมมีความเปลี่ยนแปลง และกลายเป็นแรงเสียดสีที่ทำให้คนในเองวิตกกังวลว่า เมื่อเปิดจังหวัดให้กลายเป็นจังหวัดท่องเที่ยวแล้ว สิ่งที่ตามมาจะเป็นอย่างไร เมื่อไม่อาจหยุดยั้งกระแสหลั่งไหลของผู้คนที่มุ่งเข้าสู่เมืองน่าน จึงต้องสร้างแนวป้องกันปัญหาที่อาจตามมา ซึ่งกลุ่มฮักเมืองน่านเล็งเห็นความสำคัญของการจัดทำคลังข้อมูลจังหวัด เป็นศูนย์รวบรวมองค์ความรู้ ซึ่งทางภาครัฐและเอกชนหรือแม้แต่หน่วยงาน กลุ่มองค์กรต่างๆ ร่วมกันจัดทำขึ้น เพื่อนำมาเป็นแนวทางและรูปแบบในการจัดการตนเอง รองรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้น ด้วยความร่วมมือร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนน่าน เราจะพบเห็นป้ายรณรงค์ไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ริมน้ำน่าน ที่คนเมืองน่านเองก็ให้ความร่วมมือกันอย่างดี
น่านเนี่ยมีต้นทุนเดิมอยู่แล้วในเรื่องของทรัพยากร อย่างถ้าเรามองไปรอบๆเนี่ยน่านจะมีป่าเยอะ มีแม่น้ำน่านซึ่งเป็นสายหลัก มีห้วย มีวิถีชุมชนที่ยังเป็นวิถีเดิมอยู่ มีกลุ่มองค์กรที่ถือว่าเข้มแข็ง นะคะ แต่ตรงนี้เองเนี่ยเราก็เลยมองว่าทำอย่างไรจะให้เกิดการทำงานร่วมกันและเห็นภาพร่วมกันได้ มาดูในเรื่องของข้อมูลและต้นทุนที่เรามีอยู่ก่อน แล้วเราจะเอาข้อมูลและต้นทุนที่มีอยู่เนี่ย มาดูว่ามันมีชุดความรู้หรือองค์ความรู้และมีต้นแบบดีๆอะไรบ้าง ที่สามารถเป็นแนวทางเอามาวางรูปแบบในการจัดการตนเอง เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็น ด้านสิ่งแวดล้อมที่อากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรต่างๆที่จะเข้ามาค่ะ อันนี้ก็เลยเราก็เลยมองในเรื่องของข้อมูลความรู้นำไปสู่การจัดการ
การศึกษาชุมชนผ่านการจัดการตนเองขึ้นในรูปแบบหลักสูตร นับเป็นความพยายามเพื่อที่จะปลูกฝังคนน่านให้จัดการตนเองแบบมีทิศทาง นอกจากนี้ยังจะต้องเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่นๆด้วย การให้ความรู้กับชาวบ้านเหมือนเป็นการติดอาวุธทางปัญญาที่จะเป็นภูมิคุ้มกันชั้นดี ให้พวกเขาอยู่รอดจากโลกภายนอกที่พร้อมจะแทรกแซงชุมชน เปรียบเสมือนการสร้างคุณค่าและรักษาการใช้ชีวิต ปรับชีวิต วัฒนธรรม และตนเองให้อยู่รอดในโลกสมัยใหม่ได้